M-FLOW เป็นระบบจัดเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น ตามนโยบายของกระทรวงคมนาคม เพื่อแก้ปัญหาการจราจรติดขัดบนทางด่วนและมอเตอร์เวย์นะคะ แสงเดือนบังเอิญได้ไปใช้บริการครั้งแรก ด้วยภารกิจที่เร่งด่วนจนลืมไม่ได้ชำระทันทีนะคะ จนกระทั่งมีจดหมายมาถึงบ้าน แต่กว่าจะได้เปิดตู้รับจดหมายก็เกินกำหนดระยะเวลาชำระไปเรียบร้อย จึงเกิดค่าปรับขึ้น สิบ เท่า จากที่จะจ่าย หกสิบ บาท เลยต้องชำระเป็น หกร้อยหกสิบ บาท เรามาดูขั้นตอนการชำระกันค่ะ
เข้ามาที่หน้า Google พิมพ์ตรงค้นหาว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โฟร์ ไทย ดอท คอม กดค้นหาค่ะ
เนื่องจากแสงเดือนยังไม่เป็นสมาชิก ก็จะกดตรงที่วิ่งช่องผ่านทาง M-FLOW แต่ไม่ใช่สมาชิก ก็จะเข้ามาที่หน้าจอค้นหาเพื่อชำระเงิน ช่องที่หนึ่ง ก็จะใส่ตัวอักษรนะคะ ที่หน้าป้ายทะเบียนลงไป ช่องที่สอง ตัวเลขป้ายทะเบียนรถเรานะคะ ช่องที่สาม ชื่อจังหวัด เราก็กดค้นหาค่ะ
เมื่อขึ้นรายละเอียดรายการชำระทั้งหมดให้เราได้ทราบแล้ว เราก็เลือกวิธีการชำระมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่ง ชำระผ่าน คิว อาร์ Code สอง ชำระผ่านบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิต แสงเดือนเลือกแบบที่หนึ่งก็คือ คิว อาร์ Code กดบันทึก แล้วก็นำไปชำระผ่านทางธนาคารได้เลย แต่อย่าลืมเก็บบันทึกการจ่ายไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะและนี่คือบันทึกใบเสร็จที่แสงเดือนชำระผ่านแอปธนาคารนะคะ เพื่อเป็นหลักฐานว่าได้ชำระเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นใบปลิวนะคะ ที่เขาแจกให้ทำตามขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามใบปลิวนี้เลยนะคะ